สวัสดีพี่น้อง พบกับช่องสาวรจนาอีกพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินส้มเด้อพี่น้อง กินส้มนำสาวรสเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินส้มนำกันเด้อพี่น้อง กินส้มหมากค้อพี่น้อง
เบิดแล้วนะ
กินส้มพี่น้อง ขึ้นมาแต่ดำไฮ่ดำนากินข้าวแล้วแหละพี่น้อง มากินส้มนำกันพี่น้อง
จะมาไหวลาย
เฮ้ย ผู้ มันบ่คาคอบ่ ฮะ
บ่คา
บ่คาบ่
กินได้ อื่นง่าย
อย่าว่ากินแล้วมันคาคอ
เฮ้ย ยี่ ข้าวหาผู้
ย่อยจะกันเปิดนะ เบิ่งในวัน
คอคาคอมันจะได้หาน้ำเปล่ากัน
น้ำมาข้อ
ยองไปลอยเบิ่งเนาะ
จะไหนจะร้อยก็เห็นเลย
ถ้ามันเฮาเนาะ
เหลือก็มันเข่าเห็นเลยแหละ
เริ่มมากินมะข้อนำกันเด้อ มึงว่ากินกันพี่
กินมะข้อเด้อ
ญาติกันเออกระทึกอยู่
พี่น้องลุงป้า
เอามาในถ้วยหนึ่ง
กินมะข้อกับหลายคนพี่น้อง ผู้ย่าแล้วก็นำก็มีพี่น้อง ผู้ย่านกล้องก็ลักลี่นำก็มีพี่น้องเอ้ย
ก็บ่อยาก
นั่นนี่แหละใช่ว่า
อยากมะม่วง
ฉันได้ว่าซองใหม่ ฉันได้ว่าซองใหม่แล้ว
เจ้าจะบ่กินมะข้อเลย
อยากจะตาย
แม่นบ่ แจ่วบ่เข้านะ ทางนั้นน่ะ อันวงหนึ่งอีกได้พี่น้องเอ้ย ทางนั้นน่ะกินหมากม่วงพี่น้องเอ้ย โอ้
นี่มะม่วงหน่วยใหญ่ๆ นี่ จะได้พันเอียง
ม่วงดอกไม้
นี่
ให้กินนำกันเด้อพี่น้องเลย
มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ
เนาะ เออ ขอกระซุกละ สุกแล้ว หวานบ่ แซ่บ
เต้ย แซ่บอยู่ เป็นอะไร
อร่อย
ตาลบ่มี
คือตาส้มตาหวานแท้
เห็ดแซ่บด้วย
เป็นอะไรคนที่ใส่น้ำตาล มันบ่มีน้ำตาล ของ
มา มันแค่ตาย
หมาเพิ่นแล้วตาย มันยิงเขียว เห็นว่าตาย หมาตายนี่แหละก็
ตายหวานนี่
มันนี่เรื่องนั้นมาเตย
มันยิงแขว มันเคินได้ชก มันเคินอันนี้
คือบ่ให้พ่อมึงให้ตักนะ แหงมาให้กิน เฮ้ย
บ้า มันมีนะ เหม็นบ่
มาจะข้อบ่สิไปกินอยู่ กระดาษไปพังพร้อมเนี่ย นี่มันหายน้ำมาเลยได้คิวสะคิวมาว่าลายเดืองได้หวะ
กลืนลงบ่ เห็นบ่คัง
อย่าญาติกัน มันบ่ได้อึดนะ มาข้อนะ หยังอยู่นะ
เออ เทลง เทล มาเลยพี่น้องกินมะข้อกัน
ด้านเสียงเหี่ยงจนได้หยาดกันอยู่คน
เออ ลานกับจนหยาดกันมาข้อก็ได้
พี่น้องปองไปให้ลักลี่ทั้งลังผู้เพิ่นพี่น้องปองไปพี่น้องเอ้ย
สบายดีลุงป้าว่าสิ พี่น้อง
มีแต่ผู้อายกล้องพี่น้องเอ้ย
สบายดีลุงป้ากินสมกันเด้อว่าสิกินสมมะข้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่
อันนี้บ่แม่นไหได้เฮือ
มันดิบ
ห่อนอยู่แล้วหรอ
บ่ดิบบ่
ให้พี่น้อง
ก็เรียกว่าหายชมลายยันว่าหาย
ฮ้อนฮ้อนมันฮ้อนลาย
มันเรื่องท่านเนี่ยมันเรื่องในนี้บ่ เนี่ยมันเรื่องในนี้บ่
มองนะ
มัน
บ่อยากเลย
มันเริ่มหัวช็อตนะ
บ่อยากมันหน่วยใหญ่อย่าไปนอนกอด
เกินไปเจ้ากะ
มันเป็นตะแพงผัวมันหน่วยใหญ่บ่อยากมันเด้
เรื่องพี่น้องพ่อมามานะ พ่อมาโมงย้ายพี่น้องเยอะเอาไปกอดน้ำก็มี
ยังเนาะ
กินอีกนี่
ยังก็เตอร์อีกเดี๋ยวนี้
จะได้เหยียบหัวกันเลยนี่
อยู่ช่องใช้มาข้อค่าข้ออยู่ย่างหวนอยู่
ขอมา
กินลายใดกลม
เล่นออกคืน
บ่ละอ้อแล้วโยกระวัง
นายมาข้อ
ตกปอกแปกปอกแปก ไม่ยังตกออกก็ได้มาข้อหัว
กินชมน้ำกันเด้อหลายคน ผู้หนึ่งว่าในหนึ่งผู้หนึ่งว่าในหนึ่งหลายหลายคน
เวลาว่าหลายคนอย่าไปถือสาได้อพี่น้องเอ้ย กันเองกันเองพี่น้องเอ้ย
เสียงสนั่น
ส่งบ่ใส่อุ้ย
อยากลูกเจ้าลูกหอยแล้ว
เดี๋ยวอย่าท่วงมันมันฮุบไว้ลีแล้ว มันฮุบคือหยังนี่มันนัง
ตะลุตะลาน
ช่วงเสือมันยังอยู่ตลาด โควิดยังห้องกัน นั่นจางในหนึ่งแม่นบ่ทันไปตลาด
เออจะแม่นปืนอีตานี่
เรื่องกี่พังหา จะบ่เบิ่งตอนได้กินหอยยัว อย่างอย่าง เอาแต่บ่ควรบ่ควร
เอ็ดเนี่ยได้เต้ามึงกินเป็นสุ่มบ่
จะไปจุ่มใช่ไหมเต่าดีๆได้เต่า
มันเท้าหูดังเสียเนี่ยไหน
ขอกินเป็นจุ่มขอ
เปื่อนนี่
มาจาม
เปื่อน
ก็มันจะบอกข่าวว่าเฮาบนลงเสือ
ออกมา ออกน้อง
อันนี้กินไปชุมบ่ย่อยนะกินผ่ามหาย่อย
มันเด้มันเด้พี่น้อง
บ่ฮ้อนนะได้อย่าบังแดดดิ
มากินสมนำกันได้อพี่น้อง กินข้าวแล้วสิกินสมพี่น้องนี่สมมะข้อพี่น้อง พี่น้องเคยได้กินอยู่บ่พี่น้องนี่ บ้านพี่น้องเอิ้นหมากยังพี่น้องนี่นะ
ชุกแล้วได้มาข้อ
ไม่วะ
อืม
ไอพี่น้อง
กินอย่างเดียว
สาวรถเพิ่นสิกินมะข้อแล้วพี่น้อง
ได้สี่หน่วยเลยใกล้ๆกัน
กินข้าวแล้วแล้วก็กินมะข้อต่อ
สมบ่
ชม
ส้ม แซ่บสมก็แซ่บ
แซ่บสุดถึงมาเคาะ
เออ บ้านเฮาบ่มีสมกินมีแต่กินมะข้อ
อาหารสันสูงอีบ่
มีแนวกินผมกินมาเกาะ
โอ้สุดยอดแล้ว
ก็มี
สุดยอดแล้วมาขอ
มือกันก็จนเก่ง
อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคน
ยังดำไห้ดำหน้ายังบ่ได้แล้วพี่น้อง
พากันขึ้นมากินข้าวพักผ่อนจากหน่อยก็ลงไปอีกแล้ว
พ้นกับบ่ตกพี่น้องเอ้ย ดำหน้าก็สิบ่แล้วดอกเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งเด้น้ำสิอาบจนบ่มี ล้างมือก็จนบ่ร้อนน้ำให้หนา ดำที่ทูที่ไทยจูบใจ
มันก็เกิดสิป่ามันหมดอ่ะ
ขี้มูกใส่ก็จน
มีกะปิ
สิเป็นเลย
ใช่กะปิ
มึงแม่ผมกินแล้วกาบเด้
ทำสินักท้องเนาะกินทางในเนี่ย
กินแล้วแล้วไปก้มพี่น้องเอ้ยบ่อยากคืนสภาพ กินไปกินบักข้อ
กินกับพี่พิเศษ
สิว่าแต่พี่
แซ่บบ่
ยังมาไหลคืนบ่
ปินนามาซะเจ้า
มา
เออนะ
แซ่บบ่
ม่วงกินกะปินี่
ให้สลอยเห็นแน่ สลอยเห็นอยู่แล้ว
มาหมกม่วงนะ
เจเพิ่นมาดำนา
มันเห็นได้เพชรนั่นอีแฮนเนี่ย
กินเด้
เหม็นเด้มาจัดแม่
ผู้เม่นกะปิกะมีหักแซ่บ
ของเหม็นๆน่ะแซ่บ
เห็นจะโมเอ้ยห้าโมได้นี่ เมื่อวาน
อย่าออกผู้ไทยนะอีแหละทางนี้ก็ ไฟใต้อย่าออกผู้ไทยบ่อันนี้ละ
มามึง
ไปได้ไทยไต่ค่อยลำค่อยร้อน
มา ปั๊บ
แซ่บ สมแห่งแซ่บ
แล้วมาก็ได้
ที่ยาบันไดบักกันยังคือเก่า มึงอย่าคุยกับดอได้เต้าเม่นๆนะ
แซ่บบ่เต้ย
เต้ยมา
แซ่บบ่
เต้ยยกโป้
แซ่บเฮ็ดอะไร เออแซ่บขึ้นยกโป้
เอ็นยกโป้แล้วก็มะม่วงเคียงเคียงแก้วมึงเนี่ย
เอาใส่แก้วจำยำ
ขอบใจเด้อส่องสาวโหลด
มักจะเยอะลูกเอาเก่งๆกัดฉีดปัจจว่างเอ้า
อิ่มแล้ว
มันงามด้วย
อิ่มมาแล้วพี่น้องยังแต่ชาโลดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นกินน้ำลังเพิ่นคาจับกล้อง
ชาโลดกินน้ำลังหมูพี่น้อง
เอาไปอีปีดี
ว่าไง
ไว้ไว้แน่หมักม่วงใหญ่นี่อร่อนหมักม่วงใหญ่
ทายให้เพิ่นแน่
อ้าวหมกม่วงใหญ่เพิ่นพี่น้อง
ใหญ่กินกับกระเจี๊ยบ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
โอ้ยโดน
ยิ้มใส่กล้องแน่
ได้ม่วง
สบายดีดูสบายดีลุงป้าดู
สบายดีแล้ว
สบายดีดู
ฟงแว่นทางการทานน่ะสบายดีก่อน
สบายดีพี่
ไปสักก่อน วันนี้
ยันกล้อง
หลักอายกล้องอยู่ตอนนี้กำลังเคย
นะ
มีแต่ผู้น้ำใหม่
มานะจอก
มือใหม่จังสิละพี่น้องเอ้ย
บ่ลืมกล้อง
ๆบ้านนี่ก็สาวเอื้อยเพิ่นก็มาดิน จะเอื้อยเพิ่นมาเอาหมักนัดพี่น้องว่านนี่ จะเป็นอะไรเลยเพิ่นเอามือนะกินเบิดเลยบ่เนาะ
กินตัวนี้ต่ออีกก็เด้อพี่น้องเอ้ยกินกระปุ่นอีกเลยได้
เต้ยเต้ยมันเฮียถึงเองกะปิ
จะได้หมู่ว่า
ถีบปิ้งบ่ได้
ก็ว่าอีหมองเก่า
สจอกชั่ว ชั่วข้าวปุ้น
ตำ
ข้าวปุ้นยังอยู่พี่น้อง
กินเห็ดจะก่อนก่อน
ปุ้น แม่สลุด กินข้าวปุ้นพี่น้อง
กินกระปุ่นบ่ได้ใส่น้ำน้ำมันเบิดแล้ว
สัวได้ได้กูหาน้ำตาลกับบ่มี
สอง
มากะปิน่ะ ตั้งโสเลยลูกเขามันกินอิหยังก็กินน่ะ ป้าดำนาพอไงกันบักเตยบักเกาะ
นั่นนี่แหละคนหิวเนาะเตาเนาะเต้ย
บักเต่าชิกูมีว่าดอก
ไปอยู่ข้างสลุดพุ่น
เนาะ
นี่แหละเด็กน้อยบ่เคยได้กินมานี่เนี่ยเพิ่นมาตกทำและหนูตกทางข้าวสาร อันนี้ก็กิน อันนี้ก็กิน
พี่น้องความป้า
พี่น้องปองปลา
กินแล้วแล้วไปหาหน่อไม้ อยู่ละหกพง
ไปไกลแท้กินเบิดแต่บ่ในหมอนะ
ให้ยาจอกนะพาไปนะขี่รถถีบนะไปนะ
อันนี้ร้านเพิ่น อยากเพิ่นจะไป
จะกินแต่ละหน่อยอยู่บ่ มันเอวนี่ที่ห่างเสือของเจ้าหวาด้วย
ใส่อันสม
ใส่
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วใส่เต
กินหลายแหละเบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ จนว่า
ดึง
คนหลายจนสิเบิดพี่น้อง
ย่าผู้แน่มา
จงมือกันยังลายอยู่หันนี่มาพอกัน
เตน่าสอนพุ่นนะวะ
ได้หมากมากันยังพี่น้องนี่ อ่ะสลดนะอิ่มแล้วพี่น้องสิยาแล้ว
มาเด้อ
ใหญ่แท้เนาะมาขอ
สิขอปิดคลิปไว้ซำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสลดเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามแน่
ฝากติดตามช่องสลดแน่พี่น้อง
ฝากเด้อลุงป้าเอ้ย
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง สบายดี